สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องดูข้างในกันนะฮะ กับ Desert Golem นะครับ อันนี้อยู่ในซีรีส์ Let's and Go Max นะครับ ช่วงที่ว่ามีงานช่วงงานแข่งใหญ่นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของรถนะฮะ จำชื่อไม่ได้แล้วซาดิสปะอ่ะเอ๊ะ หรือว่านั่นแหละ เออใช่มันเถอะ ก็ตัวนี้เป็นเจ้าของรถนะฮะ ก็จะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดในการ์ตูนนะ โอเค ช่างมันเถอะประวัติตัวละครไปดูเดี๋ยวไว้ว่างๆผมค่อยทำดีกว่าเนาะทีละตัวเอาละฮะ Desert Golem เป็นรหัสหนึ่งเก้าหกหนึ่งศูนย์นะครับ ในซีรีส์ของภาคแม็กนะฮะ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็แรกนะฮะก็คือ body ที่ทรงจะคล้ายๆกบรถถังประมาณนี้ แล้วก็ตัว part นี่เขียวเขียวขี้ม้านะฮะ มันจะมันมันจะไม่ดำก็ไม่ดำอ่ะ มันจะเขียวแบบเกือบดำอะไรประมาณนี้ อันนี้น่าจะเห็นชัดนะฮะ ล้อเป็นล้อเล็ก ซีรีส์ภาคแม็กส่วนใหญ่เป็นล้อเล็กหมดเลยนะอ่ะ ยางนิ่มล้อเล็กนะครับ อันนี้เป็นงานเก่านะ เป็นจาระบีเหล็กนะฮะ แล้วก็หาง วี เอส ตัวนี้จะเป็นเอ่อสติกเกอร์ลายจะเหมือนกบเลยวะเนี่ยมีลายกบเลยโอเค นี่ก็คู่มือการประกอบก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ อย่างที่รู้กัน คลิปกล่องนี้ประกอบไม่ได้ กล่องนี้เนื่องจากยืมเขามาประกอบ ยืมเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ยืมเขามาประกอบ ยืมเขามาแกะโชว์ข้างในกล่องนะฮะ เป็นของคนรู้จักที่เขาเป็นนักสะสมนะครับ ก็เลยเขาก็ให้มาดูเผื่อเพื่อนๆที่เข้าวงการนานแล้วจะกลับมาซึมซับหรือว่าใครที่เพิ่งเข้าวงการใหม่ยังไม่เคยเห็นรถรุ่นเก่า เพราะว่ามาปัจจุบันราคาก็แพงและดูจากวันที่ผมอัดคลิปนะ ราคาก็ไปไกลมากแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะกลับมารีตอนไหนนะสาเหตุก็เข้าใจอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้คิดจะรีกลับ เพราะว่าโครงมันเป็นโครงโบราณมันแข่งกับมันแข่งในรุ่นปัจจุบันยาก ในสนามปัจจุบันก็แข่งยากเขาและมันก็ล้นล้นพอล้นเขาก็เลิกผลิต เพราะว่ามันสิ้นเปลืองนะฮะ ก็หวังว่าจะมีสักวันที่จะกลับมาอีกครั้งนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนกันก็ดูโฆษณา สมัครสมาชิก หรือว่าจะโดเนทโดยตรงใต้คลิปมีลิงก์อยู่ หรือว่าจะ Super Thanks ด้านล่างข้างๆปุ่มไลค์ปุ่ม dislike นะเข้าไปดูได้ โอเคครับ ขอบคุณไวรัส mini four wheel นะฮะสำหรับสปอนเซอร์ของเราจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิย่าเลือกชมเลือกช็อปได้ ใครทักไปทางเพจของไวรัส mini four wheel แล้วบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ